สวัสดีครับผม วันนี้ก็กลุ่มทำมาหากินนะครับ ก็จะเป็นไฟต์แรกนะครับ ไฟต์แรก วันนี้มากับคุณพ่อนะครับ พ่อ เราจะไปใส่เบ็ดกันนะครับ ไปใส่เบ็ด ไปใส่เบ็ดเขื่อนหยังครับพ่อ ชื่อเขื่อน
ห้วยลำบอง
ห้วยลำบองนะครับ เราจะไปดูเหยื่อฮวกครับ เหยื่อฮวก เฮาใส่เหยื่อฮวกมื้อนี้ เป็นเทื่อแรกเลยครับ เทื่อแรกเลย ครั้งแรกครับ เป็นครั้งแรกที่เราใส่เบ็ด เบ็ดคือเบ็ดคันนะครับ เบ็ดคัน เบ็ดเสียบ เบ็ดคันเฮา เดี๋ยวค่อยเบิ่งต่อไปว่าตอนนี้กำลังเดินทางครับ เดินทาง บรรยากาศ อยู่ในเขาครับ เป็นอยู่ในเขา บรรยากาศทางข้าง เดี๋ยวผมไปถึงหม่องก่อนเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศใหม่เด้อครับเด้อ ครับผมก็มาถึงที่เป้าหมายกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูบรรยากาศครับ คุณพ่อนะ คุณพ่อแกกำลังจะลงไปแล้ว เพราะว่าแกฟ้าวครับ แกฟ้าว <laughs> ดูบรรยากาศก่อนนะครับ ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน คงไม่มีเวลาจะมาอัดคลิปแล้วก็มาใส่นะครับ เพราะว่าของนี้เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันนะครับ ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเฮาสิมายามกันเนาะ ตอนนี้ใส่ก่อน บือก่อนครับ แค่นี้แหละครับ